พสกนิกรทุกหมู่เหล่าจังหวัดแพร่ ร่วมประกอบพิธีถวายเครื่องราชสักการะ วางพานพุ่มและพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบเอ็ด พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาของวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ศูนย์ประชุมและแสดงศิลปวัฒนธรรมล้านนาตะวันออกและกลุ่มประเทศ จี เอ็ม เอส ตำบลทุ่งโฮ้ง อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ นายชุติเดช มีจันทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่พร้อมด้วยนางณัชชา มีจันทร์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดแพร่ นำคณะข้าราชการตุลาการ ข้าราชการพลเรือน ทหาร ตำรวจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และประชาชนในจังหวัดแพร่ทุกหมู่เหล่า ประกอบพิธีถวายเครื่องราชสักการะวางพานพุ่ม และจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เจ็ดสิบเอ็ด พรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพื่อเฉลิมพระเกียรติและแสดงออกถึงความจงรักภักดี น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ที่ทรงห่วงใยและตระหนักถึงการพัฒนาคุณภาพชีวิต ความอยู่ดีมีสุขของพสกนิกร ชาวไทยทุกหมู่เหล่า พระองค์ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อประโยชน์สุขของพสกนิกรชาวไทยและความเจริญก้าวหน้าของประเทศ สร้างความปลื้มปิติเป็นล้นพ้นแก่พสกนิกรชาวไทย ต่างน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่โดยนายอนุวัฒน์วงศ์วรรณ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ มอบหมายให้นายเสรีทรงศักดิ์รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่พร้อมด้วยว่าที่ ร้อยตรีสุภชัยธานขันธ์ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่หัวหน้าส่วนราชการและเจ้าหน้าที่จากองค์กร บริหารส่วนจังหวัดแพร่เข้าร่วมพิธีถวายเครื่องราชสักการะและวางพานพุ่มเงินพุ่มทองและพิธีจุดเทียนถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยในพิธีนายชุติเดชมีจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ได้เป็นตัวแทนข้าราชการและเหล่าพสกนิกรชาวแพร่ กาชาดจังหวัดแพร่ นำคณะข้าราชการตุลาการ ประกอบพิธีจุดเทียนชัยและนำกล่าวถวายพระพรชัยมงคล ซึ่งผู้ร่วมพิธีต่างได้พร้อมใจร่วมกันตั้งจิตอธิษฐานขออำนาจ อานุภาพแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกได้โปรดดลบันดาล อภิบาลประทานพรให้พระองค์ทรงพระเจริญด้วยจตุรพรพิพิพิธสวัสดิมงคล พระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงเกษมสำราญสถิตเป็นมิ่งขวัญแห่งปวงประชาสถาบรตราบกาลนาน นายธีรพงษ์ธงอ่อน ผู้สื่อข่าวจังหวัดแพร่ ชัยณรงค์อนันทปัญญสุทธิ์ ศูนย์ข่าวภาคเหนือรายงาน